มาค่ะทุกคนมาดูกิจกรรมรวมพลคนดัง TikTok กันนะคะ มาดูนะคะว่าเกมนี้จะสามารถเอาที่หนึ่งได้หรือเปล่านะ เข้ามาหน้าห้องรอก็ตาม step ค่ะยืน act กันไปก่อนข้างๆนี่อาจจะเป็นพี่มอมแมมหรือเปล่านะ แต่งตัวคุ้นมากเลยอะ
เริ่มเกมมาต้องยังไง มันต้องยังไง มันต้องหามอไซค์นั่นไงเราอุ๊ย มีคนยิงท้ายเรานะคะ สงสัยเขาอยากลองของกับเรา มาดูสิคะว่าคนแรกของเราจะเป็นใครเอ่ยไหนดูซิขอดูหน้าหน่อยซิผู้ชายค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครคนนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปยิงเขาก่อน นี่แน่เฮ้ป่าแมวป่าแมว ส่งหัวใจให้ก่อน <laughs> ไปค่ะไปหาเหยื่อรายที่สองกันเลยนี่ดูซิอุ๊ยเจอคนมีคนนี่ไงหลบหรอ หลบไม่พ้นหรอกนี่แน่ปิ้วอุ๊ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ขับรถขับรถขับรถเด้อตั้งไอ้บอกไปเดี๋ยวจ้าปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> หัวแคน เอ็ม เอช ที นะคะใครจะมาต่อก่อนเรากับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเราไม่มีอุ๊ยคนนี้แบบแบบลำดวนแน่นอน คนนี้ต้องเป็นลำดวนแน่นอนเลยจำชุด
ว้ายลำดวนบินไปแล้วว้ายใครทำลำดวนน่าสงสารลำดวนมากเลยว้ายนี่ใครเนี่ยอุ๊ยพี่ใบเฟิร์นพี่ใบเฟิร์นค่ะทุกคน แล้วประเด็นคือขึ้นจากน้ำยังไงก่อนอะขีดไปตาม step